มาพบกันในแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอย วี ไอ พี เป็นฮานอยเดียวที่เด่นไม่มานะครับ เนื่องจากรอบก่อนนั้นแตกสามตัวไปครับ แล้วก็หายต่อมเลยนะครับ ไม่มา ก็รุ้นกันต่อครับ ว่าจะเป็นเช่นไรครับ เมื่อวาน หนึ่งห้าสามหนึ่งสอง ครับ หนึ่งห้าสามหนึ่งสอง วันนี้เด่นสุดสำหรับฮานอย วี ไอ พี ชอบศูนย์ครับ วิ่งบนรุ่นล่างศูนย์ครับ วิ่งบนรุ่นล่างศูนย์นะครับ แปดสาม โอเคครับ ศูนย์ครับ ชอบศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ดครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด สองสี่ สี่เจ็ด สองเจ็ดครับ มาสี่เข้าไปครับผมได้มาสี่คนนะครับ สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ด สี่สองสี่ สี่สองสอง สี่สี่เจ็ด สี่เจ็ดเจ็ด และก็สี่สองเจ็ดครับ สำหรับฮานอย วี ไอ พี หนึ่งทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับ ก็ ถ้าได้ฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วฮานอย วี ไอ พี เบาหน่อยแล้วกันนะครับ